สิบ ลักษณะของผู้หญิงที่เป็นกาลกินี คบไปชีวิตจะล่มจมนะคะ เป็นเรื่องราวความเชื่อของคนสมัยโบราณ เกี่ยวกับลักษณะของผู้หญิงกาลกินี ที่ชายหนุ่มไม่ควรคบหา เพราะเชื่อว่าจะเหมือนได้รับเคราะห์ ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ทำมาหากินไม่ขึ้น เงินทองก็เก็บไม่อยู่ โดยมีสิบลักษณะหลักๆ ที่คุณหนุ่มๆสามารถสังเกตได้อย่างง่ายดาย ขณะที่คุณสาวๆ หากได้รับชมคลิปนี้แล้ว สิ่งไหนที่แก้ไขได้ ก็ควรเร่งแก้ไข และปรับปรุงตัวเองโดยด่วน ว่าแต่จะมีอะไรบ้าง เรามาตามชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาดูข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ ลักษณะการนอน หญิงที่นอนหลับแล้วลุกปลุกยาก หายใจแรง นอนกรนเสียงดัง นอนคว่ำหน้า นอนผ้าผ่อนหลุดลุ่ย ส่งเสียงครางฮือฮือเวลาหลับ ลักษณะกาลกินีข้อที่สองคือ ลักษณะการเดินค่ะ หญิงใดที่เดินขย่มตัวไปมา เดินเขย่งเหมือนนกกระยาง เดินแกว่งไกวลำตัว เชื่อว่าเป็นคนนอกใจสามีนะคะ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่สาม ลักษณะน้ำหนักการเดิน หญิงที่เดินเท้าหนัก เดินลงส้นเท้า จนแผ่นดินสะเทือนแทบถล่มทลาย หรือเดินเท้าสั่น เชื่อว่าเป็นหญิงกาลกินีค่ะ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่สี่คือ ลักษณะดวงตา หญิงตาส่อน ตาเหล่ หรือพูดคุยด้วยแต่ตาไม่อยู่สุข เชื่อว่าเป็นคนไว้ใจไม่ได้ ชอบเอาเปรียบคนอื่น คบด้วยไม่ยืดนะคะ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่ห้า ลักษณะเสียงพูด หญิงที่พูดจาสองเสียง พูดเสียงกระเส่าดังคนร้องไห้ หัวเราะเหมือนสะอื้น ไม่สำรวม หรือพูดจาเสียงแข็ง เชื่อว่าเป็นหญิงกาลกินีค่ะ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่หกคือ ลักษณะการพูด หญิงที่พูดไม่เงยหน้า ไม่สบตา พูดอู้อี้ในลำคอ ทำหน้าตาตื่นหูชัน ชอบเดินก้มหน้าดูแผ่นดิน โบราณเชื่อว่าเป็นคนนอกใจสามี ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่เจ็ด ลักษณะของกลิ่นกาย หญิงที่กลิ่นตัวเหม็นฉุน เหม็นเขียว คลื่นเหียนจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่แปด ลักษณะขน หญิงใดที่มีขนตามตัวดก ขนหน้าแข้งดกแข็ง ขนรักแร้ดกดำ ริมฝีปากมีขนคล้ายหนวด ไม่ควรคบหาด้วยนะคะ ลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่เก้าคือ ลักษณะของมือและเท้า หญิงที่มีมือเท้าใหญ่เถอะทะ นิ้วกลาง โบราณเชื่อว่าสามีจะอายุสั้น และลักษณะหญิงกาลกินีข้อที่สิบค่ะ ลักษณะนม หญิงที่มีช่องว่างระหว่างหน้าอกทั้งสองข้าง ห่างกันเกินสี่นิ้วมือ ชายใดคบก็จะไม่มีทรัพย์สมบัติเก็บไว้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของลักษณะหญิงกาลกินีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เนื่องจากนี่เป็นเพียงแค่ความเชื่อของคนโบราณเท่านั้นนะคะ